สวัสดีครับผมนายสราวุธชูราชนะครับปัจจุบัน ปฏิบัติงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ปัจจุบัน ออกมาทำเกษตร ซึ่งเป็นเกษตรแบบผสมผสานตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง นะครับซึ่ง มีเนื้อที่อยู่ทั้งหมดจำนวน8ไร่นะครับอยู่ที่ ชุมชนวัดโพสีตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม นะครับซึ่ง ปัจจุบันได้ออกมาศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะครับในพื้นที่แปลงนี้ซึ่ง ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นที่ที่ทิ้ง ไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์ นะครับก็เลย อาศัยจังหวะช่วง โควิดนะครับที่ ส่วนราชการหรือว่า หน่วยงานต่างๆได้ประกาศให้หยุด ปฏิบัติงานนะครับก็ใช้อาศัยเวลาจังหวะว่าง ช่วงที่หยุดโควิดนะครับได้มาศึกษาแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ทดลองที่จะทำเกษตรแบบผสมผสานบนพื้นที่แปลงนี้ นะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจาก เกษตรกรหลายๆท่านนะครับที่ ทำเกษตรแบบผสมผสานตามศาสตร์ของพระราชานะที่ อาจจะประสบความสำเร็จและก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่ว่า ท้ายที่สุดนะครับก็ ทุกคนนะครับที่มาทำก็จะมีความสุขจากการที่ได้มาทำเกษตรได้มาลองผิดลองถูกได้มาเรียนรู้และก็ได้มาอยู่กับธรรมชาตินะครับ การที่เราได้อยู่กับธรรมชาติหรือว่าได้อยู่กับ ต้นไม้ได้อยู่กับผักกับ ธรรมชาติก็จะทำให้เรามีสุขภาพจิตและก็สุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นจึงได้ ออกมาศึกษานะครับเกี่ยวกับ ความรู้นะครับเกี่ยวกับเกษตร แล้วก็การทำเกษตรแบบผสมผสาน การปลูกผักการเลี้ยงไก่การเลี้ยงปลา นะฮะในหลายๆอย่างที่เป็นเกี่ยวกับ เชิงเกษตร ก็ได้ความรู้ในเบื้องต้นนะครับซึ่งก่อนอื่นต้อง บอกก่อนเลยว่าผม เป็นคนที่ไม่มีความรู้เรื่องเกษตรเลยนะครับก็คือไม่เคยทำแล้วก็ไม่เคยไปสัมผัส แล้วก็ไม่เคยมีโอกาสได้ไปเรียนรู้ที่ไหนแบบจริงๆจังๆนะครับก็มีแต่ไป ศึกษาดูงานที่กับองค์คณะที่ก็พูดง่ายๆว่าไปดูแล้วก็ผ่านไปนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีแนวคิดว่าเราจะไปทำหรือจะไปปฏิบัติจริงก็เลย อาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจในช่วงที่ไปดูงานหรือไป ศึกษาดูงานอะไรประมาณนี้นะครับแรกๆก็ยังสเปะสปะอยู่ยังไม่รู้ว่า จะต้องทำอย่างไรจะต้องเริ่มอย่างไรนะครับแต่ว่าอยู่ๆก็ทำมาเรื่อยๆครับลองผิดลองถูกจนวันนี้ถามว่าอยู่ในระดับไหนก็ยังเรียกได้ว่ายังอยู่ในระดับการศึกษาเรียนรู้แล้วก็ทดลองอยู่นะครับเพราะว่ายังไม่มีผลผลิตชูหรือยก มาอธิบายได้อย่างชัดเจนว่านี่คือความสำเร็จนะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ที่กลางทุ่งนานะครับซึ่ง ข้าว กำลังเริ่มงอกนะครับในช่วงของ เดือนแรกอันนี้เป็นครั้งแรกครับของผมจริงๆนะครับในชีวิตที่ได้มีโอกาสมาเป็นชาวนามาทำนานะครับซึ่งปีแรกเนี่ยผม เป็นการทดลองปลูกนะครับก็คือใช้วิธีการหว่านเพื่อดูคุณภาพของดินนะครับแล้วแต่ว่าตอนนี้ ปัญหาที่ผมเจอก็คือว่าพื้นที่ตรงนี้ฝนตกค่อนข้างน้อยนะครับเมื่อเทียบกับในตัวเมือง ในเมืองมหาสารคามนะครับเลยทำให้ พื้นที่ทุ่งนานะครับไม่ค่อยจะมีน้ำเท่าไหร่นะครับก็ เป็นบรรยากาศที่จะเห็นว่าฝั่งทางนี้นะครับซีกทางนี้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าผม ได้ทำการปรับนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับผมได้ทำการปรับ นาใหม่นะครับคือปรับดินใหม่ ทั้งแปลงเลยนะครับทั้ง2แปลงฝั่งนี้2ไร่กว่านะครับแล้วก็ฝั่งโน้นอีก2ไร่กว่านะครับซึ่งปรับใหม่ทั้ง2แปลงนะครับรวมแล้วเกือบ5ไร่นะครับซึ่ง ให้ดินมันเสมอกันนะครับแต่ว่าช่วงตอนที่ฝนมานั้นเนี่ยก็ยังเห็นอยู่ว่าดิน ทุ่งนาเนี่ยยังไม่เสมอกันเท่าไหร่ยังมีฝั่งทางนี้อย่างที่ผมยืนอยู่เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับก็จะไป ต่ำอยู่ที่มุมทางนู้นนะครับก็จะมีทางนู้นก็จะเก็บน้ำอยู่นะครับยังมีน้ำอยู่ที่มุมตรงนู้นถ้าเกิดว่าในกรณีที่ฝนตกหนักๆนะครับซึ่งผมก็อาจจะต้องปรับดินใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะแต่ว่าเท่าที่ดูนะครับก็อีกสักระยะหนึ่งนะครับตอนนี้ คิดว่านะครับเดี๋ยวรอฝนอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็จะลงมา กำจัดวัชพืชนะครับพวกหญ้าต่างๆนะฮะ การถ่ายทำครั้งนี้ก็คงจะ นำเรื่องราวดีๆนะครับหรือว่านำสิ่งต่างๆกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านสวนนันทาภิรมย์มาฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณ นะครับทุกท่านที่ มีโอกาสได้เข้ามาติดตามรับชม นะครับแล้วก็หวังว่าทุกท่านคงจะติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมเองซึ่ง เป็นผู้ดูแลแล้วก็ ทำสวนอยู่ที่ สวนนันทาภิรมย์แห่งนี้นะครับก็คงจะได้พบปะกันในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ก็คงจะต้อง ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ